สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou จากเรื่องอัคคีพิฆาตสวรรค์
เจียงอี้ยืนอยู่กลางอากาศนอกสันเขาอัศนีขณะที่อีก17คนยืนเรียงกันเป็นแถวห่างจากเจียงอี้ราวๆ1.5 กิโลเมตร พวกเขาดูเหมือนนักสู้ที่เปี่ยมไปด้วยฝีมือและไม่แสดงความอ่อนแอใดๆออกมาแม้ว่าพวกเขาจะเผชิญหน้าอยู่กับผู้เชี่ยวชาญขอบเขตเทียนจุนนับร้อยคน หัวหน้าทั้งสี่ยังคงยืนอยู่กลางอากาศด้วยความภาคภูมิขณะที่มีคนอีกนับร้อยยืนเรียงกันอยู่ข้างหลังพวกเขา พวกเขาอยู่ห่างจากเจียงอี้ประมาณ8 กิโลเมตรและมองอีกฝ่ายอยู่เงียบๆถัดจากหัวหน้าทั้งสี่กว่า10 กิโลเมตรคือภูเขาอัศนีซึ่งมีคนนับหมื่นอยู่ที่นั่นเพื่อมาชักเชิงหินอัศนีพวกเขาเหล่านั้นมาพร้อมกับผู้เชี่ยวชาญขอบเขตเทียนจุนที่ถูกหัวหน้าคนอื่นๆส่งมา และไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้และมองไปยังทิศตะวันออกอย่างกระวนกระวายขณะที่พวกเขาแทบไม่กล้าจะหายใจหลังจากที่รออยู่ครู่หนึ่งในที่สุดเจียงอี้ก็ทำลายความเงียบลงเสียงของเขาไม่ได้ดังหรือเบาเกินไป แต่มันดังก้องไปทั่วพื้นที่แถบนั้นแม้แต่ผู้เชี่ยวชาญที่ภูเขาอัศนีก็ยังได้ยินเสียงของเจียงอี้อย่างชัดเจนแซ่ของข้ามีนามะว่าเจียงนามะเรียกของข้าคือหมาป่าเดียวดาย ข้ามายืนอยู่ที่นี่ในวันนี้เพื่อบอกกับทุกคนว่าป้าเตาและหัวหน้าหลงต้องการสังหารข้าแต่พวกเขาถูกฆ่าสังหารไปก่อนและมีผู้ใต้บัญชา10คนที่ไม่ต้องการภักดีต่อข้าดังนั้นพวกนั้นจึงถูกสังหารไปด้วย ส่วนคนที่เหลือนั้นภักดีต่อข้าแล้วข้าเป็นคนที่ไม่ชอบอะไรยุ่งยากแต่ถ้าพวกเจ้ายั่วโมโหข้าข้าก็จะไม่ปราณีแน่นอนหากพวกเจ้ามาที่นี่เพียงเพื่อชมการแสดงเท่านั้นพวกเจ้าก็กลับกันไปได้แล้ว และข้าจะเลี้ยงเครื่องดื่มทุกคนเมื่อข้ากลับไปถึงเมืองแต่หากว่าพวกเจ้าต้องการจัดการข้าเช่นนั้นก็ลงมือได้เลยเจียงอี้พูดด้วยน้ำเสียงที่ไม่แยแสและไม่มีความสุภาพเลย ทุกคำพูดของเขาทำให้ทุกคนที่อยู่ตรงภูเขาอัศนีปั่นป่วนขึ้นมาและรวมถึงผู้ใต้บัญชาของหัวหน้าทั้งสี่ด้วยเช่นกัน เมื่อเขาพูดจบทุกคนก็เงียบลงอย่างน่าประหลาดและบรรยากาศก็อึมครึมมาก ผู้ที่ยืนอยู่ทางซ้ายสุดของหัวหน้าทั้งสี่คือชายชราผมเผ้ารุงรัง เขาสวมเสื้อคลุมสีดำและมีจมูกเหมือนนกอินทรีหรือที่ผู้คนเรียกกันว่าหัวหน้าอิง คนที่สองถัดจากเขาคือเสือยิ้ม ซึ่งดูอ้วนกว่าเฉียนว่านก้วนนักคนที่สามเป็นชายวัยกลางคนผิวดำและดูดีผู้มีชื่อเรียกว่าหัวหน้าเฮยและคนสุดท้ายที่ดูอัปลักษณ์เล็กน้อยและทำให้ผู้คนรู้สึกอึดอัดมีชื่อเรียกว่าที่เหิง บุคคลทั้งสี่คนนี้ดำรงตำแหน่งหัวหน้ามานานมากและผู้ที่อาวุโสที่สุดเป็นหัวหน้ามากว่า10 ปี หัวหน้าที่อยู่รองลงมาส่วนใหญ่ก็อยู่มาประมาณ 3-5 ปี นอกจากตระกูลลู่และเจ๊ใหญ่กระพรวนกังวานแล้ว ใครจะกล้าดูถูกพวกเขาอีกแต่ตอนนี้เจียงอี้กำลังทำเช่นนั้นกับพวกเขาอยู่ เด็กคนนี้เป็นผู้เชี่ยวชาญขอบเขตจินกังที่มายังเมืองอัศนีฟ้ากระจ่างเพียงไม่กี่เดือนก่อน แม้ว่าเขาจะมีพลังที่แปลกประหลาดแต่เขากล้าอวดดีเช่นนี้ได้อย่างไร นอกจากนี้เจียงอี้ยังยั่วโมโหหัวหน้าทั้งสี่ต่อหน้าคนมากมายเช่นนี้ แล้วพวกเขาทั้งสี่จะนิ่งดูดายได้เช่นไร พวกเขาล้วนให้ความสำคัญกับชื่อเสียงและหน้าตาของพวกเขามาก หากไม่มีสองสิ่งนี้แล้วผู้ใต้บัญชาของพวกเขาคงรับใช้พวกเขาด้วยความไม่เชื่อใจ และหากลูกน้องไม่เชื่อใจแล้วหัวหน้าจะนำพวกเขาได้อย่างไร ทั้งสี่คนจึงมองหน้ากันและหัวหน้าที่ดูอัปลักษณ์ก็พูดด้วยน้ำเสียงเย็นชาว่าเจ้าหนูเจ้าไม่รู้หรอว่าอะไรคือความเคารพเมื่ออยู่ต่อหน้าผู้อาวุโสเจ้ารู้ไหมว่ามารยาทคืออะไร ให้ข้าสอนการเป็นคนรู้กาลเทศะให้เอาไหมเจียงอี้เลิกคิ้วขึ้นและมองคนผู้นั้นเขาเย้ยหยันและพูดว่าทำไมล่ะเจ้าจะสอนกาลเทศะให้ข้าหรือ ทำไมไม่ไปสอนข้าตรงนั้นล่ะเจียงอี้พูดด้วยน้ำเสียงข้องใจราวกับสิงโตที่กำลังจะทำสงครามหลังจากที่เจียงอี้พูดจบกลิ่นอายที่น่ากลัวของพี่เหิงก็พรั่งพรูออกมาทันที คทาขนาดยักษ์ปรากฏขึ้นบนมือของเขาซึ่งทำให้บรรยากาศตึงเครียดขึ้นเหมือนว่าประกายไฟธรรมดาธรรมดาจะจุดไฟให้เกิดการต่อสู้ที่ดุเดือดขึ้นในตอนนั้นเอง หัวหน้าอิงก็ระเบิดเสียงหัวเราะออกมาซึ่งทำให้บรรยากาศคลายลงเล็กน้อยเขาป้องมือไปทางเจียงอี้และพูดว่าหัวหน้าเจียงข้าหัวหน้าอิงข้านั้นแก่มากแล้วและสมองของข้าก็ทำงานไม่ดีนัก ข้าคงสอนกาลเทศะให้เจ้าไม่ไหวหากเป็นการดื่มฉลองกัน3 วัน 3 คืนหลังจากที่เจ้ากลับเมืองแทนได้ไหมเจียงอี้มองไปทางนั้นและพยักหน้าหัวหน้าอิงต้องการดื่มฉลองหรือ นั่นง่ายมากข้าจะดื่มฉลองกับเจ้า10 วัน 10 คืนหลังจากข้ากลับเข้าไปในเมืองเลยอยู่ที่ว่าร่างกายที่ชราของเจ้าจะรับไหวหรือไม่ฮ่าฮ่าฮ่าหัวหน้าอิงหัวเราะออกมาและกล่าวว่าเช่นนั้นก็ตามนั้นแหละ10 วัน 10 คืนนะเด็กๆกลับกันเถอะหัวหน้าอิงนำคนของเขาบินกลับไปยังเมืองอัศนีฟ้ากระจ่างการแสดงความอ่อนแออย่างกระทันหันของเขาทำให้หัวหน้าอีก3คนลังเลที่เหิงที่อยู่ในสภาพพร้อมลงมือก็สงบลงทันที ใบหน้าของเขาซีดเผือดไปราวกับว่าเขากำลังตระหนักถึงความผิดพลาดของเขาอยู่ ความแข็งแกร่งของพวกเขาทั้งสี่น่าเกรงขามมากและแต่ละคนก็มีทักษะเฉพาะตัว แต่ไม่มีผู้ใดมั่นใจว่าพวกเขาจะกำจัดป้าเตาและหัวหน้าหลงได้ในเวลาอันสั้นเช่นนี้ หากพวกเขาทั้งสี่ร่วมมือกันก็จะมีโอกาสกำจัดเจียงอี้ได้ แต่จู่ๆหัวหน้าอิงก็ถอยกลับไปกระทันหัน พี่เหิงจึงต้องพิจารณาเรื่องนี้ใหม่อีกครั้ง จะเกิดอะไรขึ้นหากหัวหน้าอีกสองคนถอนตัวกลับไปด้วย แล้วเขาจะแน่ใจหรือว่าจะสังหารเจียงอี้ด้วยตัวเองได้ จากนั้นไม่นานเสือยิ้มก็เผยรอยยิ้มออกมาใบหน้าของเขาที่อ้วนมากจนมองไม่เห็นตาของเขากำลังบ่งบานราวกับดอกไม้บาน เขายิ้มและพูดว่าหัวหน้าเจียงไม่ใจกว้างเลยเจ้าเชิญหัวหน้าอิงไปร่วมดื่มโดยไม่มีค่าพี่หู ได้อย่างไรเจ้าพลาดแล้ว เจียงอี้ป้องมือและพูดอย่างสงบว่า หากพี่หูจะให้เกียรติข้าข้าจะเชิญเจ้าด้วยอย่างแน่นอน ฮ่าฮ่า เสือยิ้มหัวเราะออกมาขณะที่ร่างอ้วนๆของเขาสั่นไปด้วย เขาโบกมือและพูดว่า พี่น้องเรากลับกันเถอะหัวหน้าเจียงกำลังจะจัดงานเลี้ยงพวกเราเมื่อเขากลับเข้าเมือง ด้วยเหตุนี้หัวหน้าอีกคนก็จากไปแล้ว มันยิ่งทำให้สีหน้าของพี่เหิงยิ่งแย่ลงไปอีก เขากวาดมองไปที่หัวหน้าเฮยผู้ที่ดูราวกับยักษา เขาคงจะไม่ถอยให้เจียงอี้ในตอนนี้หรอกใช่ไหม แต่ใครจะไปรู้ใบหน้าของหัวหน้าเฮยเผยรอยยิ้มออกมาขณะที่เขาป้องกำปั้นและพูดว่า หัวหน้าเจียงเมื่อเจ้ากลับไปที่เมืองแล้วเชิญตาแก่เฮยผู้นี้ด้วยละ เช่นนั้นข้าขอตัวก่อนได้หรือไม่ เมื่อผู้อื่นเคารพเจียงอี้เขาก็มักจะให้ความเคารพกลับไปเสมอ เจียงอี้ยิ้มอย่างจริงใจและป้องมือตอบกลับไปว่า หัวหน้าเฮยเชิญเลย คนมากกว่าครึ่งของ100จากไปแล้วและเหลือเพียงแค่พี่เหิงและคนของเขาอีก20คนเท่านั้น ใบหน้าของพี่เหิงมืดมนอย่างสมบูรณ์ขณะที่เขาสาปแช่งอยู่ในใจ แต่เขาโต้เถียงกับเจียงอี้ไปแล้วและเขาทำมันต่อหน้าผู้ใต้บัญชาของเขาและทุกคนที่ภูเขาอัศนีไปแล้ว จะให้เขาถอนตัวได้อย่างไร หากเขาหนีไปในคราวนี้เขาจะอยู่ในเมืองต่อไปได้อย่างไร สู้ เขารู้ว่าความแข็งแกร่งของเขาอยู่ในระดับเดียวกับหัวหน้าหลง และหากเจียงอี้สังหารหัวหน้าหลงได้ เช่นนั้นเจียงอี้ก็สังหารเขาได้เช่นกัน จะแข่งในด้านจำนวนคน เจียงอี้เองก็มีผู้ใต้บัญชาอีก17คนเช่นกัน ผู้ใต้บัญชาของพี่เหิงต่างพากันตื่นตระหนก หากเกิดการสู้กันขึ้นมาพวกเขาอาจตกตายอยู่ที่นี่พวกเขาเป็นลูกน้องของพี่เหิงก็จริง แต่พวกเขาไม่ใช่ทาสวิญญาณของเขาเสียหน่อย หากให้พูดตามตรงแล้วพวกเขาถูกบังคับให้เข้าร่วมกับกองกำลังทั้ง10ด้วยซ้ำ และพี่เหิงผู้นี้ก็อารมณ์ร้ายและพวกเขาคงไม่สนใจชีวิตหรือความตายของพี่เหิงได้ บรรยากาศนั้นเงียบสนิทสายตามากมายจับจ้องไปยังเจียงอี้และพี่เหิงขณะที่พวกเขารอคอยการตัดสินใจสุดท้ายอยู่เจียงอี้มองพี่เหิงด้วยสายตาที่ลุกโชน และเมื่อเจียงอี้เห็นว่าพี่เหิงไม่พูดอะไรและไม่ได้มีเจตนาที่จะลงมือเขาจึงพูดอย่างรีบร้อนว่าเจ้าผีเน่าไม่ใช่ว่าเจ้าจะสอนให้ข้ารู้จักกาลเทศะหรือไง ไปสู้กันในศาลเขาอัศนีสิข้าเกรงว่าหากข้าสู้ที่นี่ผู้ใต้บัญชาของเราทั้งหมดจะตกตายไปกันหอมอดอเจียงอี้บินไปยังสันเขาอัศนีทางด้านซ้ายอย่างเฉื่อยชาขณะที่เขามองหน้าพี่เหิงด้วยสีหน้าที่ยั่วยุ ผู้เชี่ยวชาญที่เป็นลูกน้องของเจียงอี้เองก็มองไปที่ผู้ใต้บัญชาของพี่เหิงขณะที่ผู้ใต้บัญชาต่างก็รู้สึกหวาดกลัวอยู่ในใจ หากผู้ที่อ่อนแอแสร้งทำเป็นแข็งแกร่งพวกเขาจะดูเป็นคนโง่เง่า แต่เมื่อเห็นว่าเจียงอี้หยิ่งผยองเพียงใดมันก็เห็นได้ชัดว่าเขามั่นใจ10ส่วนเลยว่าจะสังหารพี่เหิงได้ เมื่อพี่เหิงได้ยินเจียงอี้เรียกเขาว่าผีเน่า เขาก็โกรธมาก แต่เมื่อเห็นท่าทีที่ดูมั่นใจของเจียงอี้และสายตาของผู้ใต้บัญชาทั้ง17คน เขาก็ตื่นตระหนกขึ้นมาเขาไม่ได้เกลียดชังอะไรต่อเจียงอี้และไม่จำเป็นต้องเสี่ยงชีวิต ซึ่งการสังหารเจียงอี้ก็ไม่ได้ก่อผลอะไรต่อเขา แต่เขาอาจจะถูกเจียงอี้สังหารได้ ดังนั้นเขาจึงกัดฟันแน่นและพูดว่า เหอะเหอะพี่เหิงมีเรื่องอื่นที่จะต้องไปทำและจะไม่ชำระความกับเด็กอย่างเจ้าหรอก ข้าจะกลับไปสะสางเรื่องนี้กับเจ้า กลับกันเถอะ พี่เหิงเกิดความกังวลใจคนของเขาต่างถอนหายใจอย่างโล่งอกและกำลังเตรียมจะกลับไปพร้อมกับหัวหน้าของเขา แต่เจียงอี้ก็ตะโกนออกมาด้วยน้ำเสียงที่เย็นชาว่า เดี๋ยวก่อนในเมื่อเจ้าไม่กล้าสอนกาลเทศะแก่ข้าเช่นนั้นข้าจะเป็นคนสอนเจ้าเองคุกเข่าให้หัวหน้าคนนี้ซะและเรื่องของวันนี้จะถูกปัดทิ้งไปไม่เช่นนั้นพวกเจ้าทุกคน ก็จงตายซะ
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ